กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมา unbox นี่กันครับผมนี่เลย Yamato ร่างเด็กนะครับผมโดยชื่อกล่องก็จะชื่อประมาณนี้นะครับผม One Piece DXF The Grandline Children Volume 3 นะครับผมหรือ Volume 3 นะครับผมเป็นลาย Yamato ตอนเด็กน่ารักดีครับผมเลยซื้อมานะครับผมส่วนราคาก็อยู่ประมาณ 550 บาท สูงประมาณสัก 13 เซนได้นะครับผม 13 เซนติเมตรนะฮะวัสดุก็จะเป็น ABS PVC นะฮะเดี๋ยวเราให้ดูรอบๆกล่องกันหน่อยแล้วกันนะฮะ กล่องน้องก็จะประมาณนี้ครับผมรอบข้างๆ ข้างหลัง อ่ะฮะ ข้างบน แล้วก็ข้างล่าง ก็จะประมาณนี้นะครับผมมาถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม กล่องก็จะใหญ่หน่อยแล้วกันนะครับผม ดึงกล่องเอาโอเค มาแล้วพุช13 เซนนะฮะโอเคน้องก็จะประมาณนี้นะครับผมในถุง ดูแล้วนะครับผมก็น่าจะมีประมาณ2 part นะครับผมเป็นฐานกับตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกัน เราจะไล่จากตัวฐานไปตรงตัวโมเดลแล้วกันนะครับผม โอเควางของไว้สักครู่หนึ่ง โอเคครับตัวโมเดลก็จะประมาณนี้นะครับผม Yamato น่ารักดีครับผม ต้องมีร่างตอนโตด้วยเนี่ยเดี๋ยวต้องว่างๆต้องแวะซื้อซะหน่อยแล้วนะฮะ มีร่างเด็กก็ต้องมีร่างผู้ใหญ่ เดี๋ยวประกอบกันดีกว่านะครับผมโอเคประกอบกันฮะ มันมีรูตรงเกิบนะฮะเกิบน้อง โอเค ขอยัดก่อนนะจ๊ะ โอเค ได้แล้วครับผมประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูโมเดลใกล้ๆนะครับผม น่ารักดีฮะ ต้องมีร่างตอนโตแล้วล่ะ ตอนเด็กก็มีแล้วนะครับผม ลายนี้เพิ่งเคยเก็บนะครับผมแต่ก็สวยใช้ได้นะชอบดี โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมาอีกหรือว่า unbox อะไรมาเดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะครับวันนี้ไปก่อนแล้ว see you เจอกันใหม่ครับผม bye.